ขาสั้นๆนะแหน่นี่ตังมองหน้าแล้วน่ะ วันนี้ทำไมมีความสุขจังไม่รู้ โอ้โหแม่ดิกก็มีความสุขเล่นแต่เช้าเลย <laughs> โอ้ยวิ่งอ้อมรถเนาะ นั่นแน่พี่ตัง พี่ตังให้น้องใกล้หน่อยลูก เอาละ จักมันเอาหยังมักเล่นกันเนาะ ปานบ่เมื่อยเนาะสูเอ้ยนั่นแน่นั่นแน่ อย่าทำให้น้องลูก น้องแค่หยอกเล่นด้วย ลุมโอ้แล้ววันนี้ เออแม่ดิกแม่ดิก โอ้ยวันนี้แม่ดิกมาเล่นด้วย <laughs> ตายแล้วบักอ้วนบักอ้วนถือกลุ่ม เฮ้ยอย่าทำแรงดิเดี๋ยวก็โดนกันจริงหรอก พี่ตังมาเล่นกับน้องเร็วลูก ไม่ตังไม่ชอบเล่น ตังคือคุณนาย ตังไม่เล่นง่ายๆหรอก กัดหูแม่เหรอวะเนี่ย ผมแม่จะกัดตัวเองทำไมอ่ะเดี๋ยวโอ้ช่วยกัดให้อ่ะ <laughs> เอ้าพี่แว่นไม่เล่นแล้วหรอลูก ฮะแว่น เออแม่ดิกนี่ไงแผลผ่าตัด ทำหมันแม่ดิกหายดีแล้วค่ะ แม่ดิกหายดีแล้วค่ะคนสวยคนสวยหายดีแล้วค่ะ อยากเล่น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 โอ้อยากเล่น <laughs> อารมณ์ดีอารมณ์ดีทำหมันมาแล้วอารมณ์ดี นั่นกวนผู้นั่นกวนผู้นี่แล้ว เอ้า โอ้ย
เป็นลูกแม่ดิกอยู่
บ่แมนดอก บ่แมนลูกแม่ดิกคักๆเลย
พี่ตังก็ลูกแม่ดิกเดี๋ยวอ่ะ
พี่
เสียโอ้ได้เป็นลูกแม่ดิก
<laughs> ไอโอหน้าเหมือนสุดแล้ว
สองตัวนี้เป็นลูกใคร
<laughs> อันนี้ลูกข้างบ้านด้วยเนี่ย แล้วแอบมาอยู่ในท้องแม่ดิกแต่ไม่ใช่ลูกแม่ดิกกันเนี่ย โอ้ยแม่ลูกคนฮักกันโอ้ยโอ้ยงับปากกัน เดี๋ยวก็โมโหกันเด้ โอ้ยช่วงมีความสุขจ้ะวะ แว่นก็มีความสุขจ้ะวะมื้อนี้โอ้ย แว่นสิได้อาบน้ำแว่นมีความสุขเว้ย โอ้ยตายจามแม่ดิกเลยแม่ดิกบ่อาบน้ำ <laughs> โอ้ยโดดโดดโดดพระเอกมาแล้วครับ พระเอกมาแล้วครับพระเอกขาสั้น นั่นแน่ เอ้า เข้ากรงทำไมอะลูก โอ้ยโอ้ชอบอยู่ในกรงนะ เข้าเอง กัดเอง เอาปูผ้าก่อนลูกลุกขึ้นก่อน ไม่นอนหรอก เมื่อคืนแว่นเข้าไปนอนในกรงอีดิกมันก็เข้าไปนะ มันก็นอนไม่ได้ อีดิกมันนอนไม่ได้เอาออกมาละ เอา
นั่นนะ
โอ้
บอกแล้วให้ปูผ้าก่อน
ขาติดลม เห็นไหมล่ะอุ้ยไปฟ้องยายอุ้ยฟ้องยายอุ้ยโอ้เจ็บว่ะยาย
ไหน
อุ้ยโอ้เจ็บว่ะครับอุ้ย นิ้วมันลงในร่องอะครับยาย
ก็บอกให้ปูผ้าก่อน
เห็นไหมแม่บอกว่าให้ปูผ้าก่อนถ้างั้นเล็บมันจะเจ็บโอ้ย เกือบตายไม่กูนะเข้าไปใหม่ลูกเข่าบ้านอบาดนี่
เข้าเหมือนเดิม
เอ้าไม่เข้าแล้ว โอ้ยมันเจ็บป่ะลูกโอ้ยโอ้ยมาฟ้องอุ้ย โอ้ยมันเจ็บนะลูกเนาะโอ้ย แม่เนี่ยทำไม่เรียบร้อยทำให้โอ้เจ็บเลยอ่ะโอ้ย แม่ดีก็ตกใจลูกกูเป็นหยังวะ ลูกกูเป็นหยังวะเอาเข้าไปสิเหรอลูกไม่กล้าเข้าเลยวันนี้
เอาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูกปูผ้าแล้วแม่ปูผ้าให้แล้วเนี่ย นอนได้ไม่เป็นไร โอ้ยเนาะ ตกใจเบิด แม่มึงนี่เนาะ เอา หาก็เลยถือหนีบมาเดียว เอาแว่นจะเข้าก็รีบเข้าเร็วๆ คนอื่นเขาต่อคิว อันพี่ตัง เอา พี่แว่นเข้าใจว่าพี่ตังจะทำร้าย ยาย ยายขอเกิบเนี่ย โอ้ยโอนไปฟ้องยายโอ้ย โดนหนีบอุ้ยหลานยายดีนะมึงนะ โอ้ยเดี๋ยวนี้ติดยายติดตาโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถือหนีบบาดเดียว บ่คือพอผู้ใดคือพอแต่ยายผู้เดียว เปล่าแล่นไปหายายโอ้บอกว่าแม่มึงก็อยู่นี่มึงก็แล่นหาแม่มึงก็ได้ตัวอ้วน ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่
ไอ้โอ้เหมือนแม่มันเนาะหน้า
นั่นไปเล่นยังอยู่หันมันเอ้า ใครมาอยู่ในกรงวะ คนนี้คือใครเนี่ย คนนี้คือใครมานอนทำไมในกรงเนี่ยฮะ อ่ะคนช่วยเดี๋ยวมานอนทำอะไรในกรงวะ โอ้รู้ไหมว่าโอ้กับแว่นรู้ไหมว่าน้ำจะท่วมหัวแล้วเนี่ย <laughs> ใครจะได้อพยพก่อนเพื่อนวะ ท่วมไม่ได้นะ ยายได้ไปอยู่ด้วยแน่ๆเลยนะ ไม่มีใครอยู่กับหนูนะถ้างั้นน่ะ โอ้ไม่เคยเจอน้ำท่วมอ่ะยายโอ้ก็อยากเจอบ้างอะ เกิดปีแรกก็น้ำท่วมซะแล้ว <laughs> แม่นมันก็ตัวมาก็ คันอพยพนี่มันเมื่อยได้โอ โอ้ยมันจะหัวนอกมัน หัวนอกอะมันเรียบร้อยเลยนั่นน่ะนะเล่นที่อื่นได้ไหม เดี๋ยวพี่โอ ไปข้างนอกลูกมันจะหัวนอก กับเหลี่ยมน่ะนะ โอ้ย <laughs> ตรงเต้าล้ม โอ้ยก็กลัวไปหมดทุกอย่างเนาะ โอ้ยเอายายเข้าบ้านแล้วทำไงอะลูก <laughs> ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนหนูอะอย่าเอารองเท้าไปกัดนะ โอ้ครับ มันขาดหมดแล้วนะรองเท้าน่ะเอามาเร็วคู่ใหม่แล้วนั่น เฮ้ยมันไม่ได้ลูกมา ป้าขอ ครับครับ ดูดิหญิงแว่นน่ะทำไรรองเท้าอ่ะ <laughs> เอาละ <laughs> เอาอย่าลุมแต่พี่โอดิ ลุมพี่ตังหน่อยเร็วนั่นพี่ตังนะ <coughs> โอ้สายละแดดออกแล้วจะได้อาบน้ำแล้ว แดดออกแล้วจะได้อาบน้ำแล้วโอ้โหโชว์สเต็ปอีกแล้ว <laughs> ลุมพี่โอซะแหละ โอเรียกยายช่วยเดี๋ยว ยายครับช่วยโอหน่อยครับเร็ว ตายเพราะว่าบัน <laughs> โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย <laughs> วิ่งเนี่ย วิ่งคักวิ่งแหน่แต่ละสูโอ้ตาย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  นั่นนั่นนั่นพี่ตังก็เล่นกับน้องสิล่ะไม่ใช่แห่แต่น้องแต่อย่างเดียวเด้ โอ้แว่นเนาะ โอ้แว่นนะไม่กัดน้องอะ โอ้ยน้องเจ็บอะลูก ตอนนี้พี่โอ้น้ำหนักเท่าไหร่วะ น้ำหนักไม่ใช่จะ20 โลแล้วบ่นี่
20 โล2,000บอกเลย
ตก เอ้ยเฮ้ย
ต้องมันยังให้มันดอก
ต้องเรียกมันดอกดี
โตเป็น หนุ่มละ จะเอาเมียละ
จะเอาเมียแล้วนั่น ยายบอกมันจะเอาเมียแล้วนั่นแว่นแว่นแว่นดูยายนั่นแว่นแว่นแว่นเห็นยายไหมเห็นยายไหม เห็นยายไหมน่ะ
ไม่สวนยายเนาะ
บ่สนใจหรอก
มีมาเรียกนะ
4 โมงเช้าบอก5 โมงเช้าบอกมาเรียกบอก โอ้ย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 
มันไม่แดดแม่
โอ้ก็เจ็บเป็นนะว่านะ
เนาะ ถ้ามันแดดแม่ก็ออกอีกแป๊บหนึ่ง
มันก็เจ็บไป อ่ะไม่ดิกเป็นไร ไม่ดิกเป็นหยังวะเอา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 ไม่มีความสุขหยังวะ เอาลุมแม่ดิกกันเร็ว โอ้ยบ่เศร้าบ่อยู่บ่อยู่บ่เศร้าเนาะสู่เนาะ เล่นกันได้ตลอดเนาะเอ้าไปอีกเลย
โอ้
<laughs> โอ้ย โอ้ โอ้ยตายลูก ตายละ เจ็บแน่ๆยังจะโดนกัดซ้ำอีกนะ เฮ้ยน้องตาเหลือกแล้วลูกแม่นน้องตาเหลือกแล้วนั่น <laughs> เล่นกันแรงแรง แก๊งรถซิ่งอะเนี่ยแก๊งรถต่ำ <laughs> แก๊งรถต่ำแก๊งรถซิ่งอะ โอ้ย เจ้าคือมักหยอกกันแท้ หืม เจ้าคือพากันมักหยอกกันแท้ ยายมาแล้วนน โอ้ยมันเจ็บพอแล้วลูกปะ ปะปะ เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วจะได้อาบน้ำปะแดดออกแล้ว ยายบอกว่าตัวผู้จะไว้เป็นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นอะไรขาสั้นๆเนี่ยใครจะมากลัว ฮะอ้อ ขาสั้นๆมีคนย่านอยู่บ่โอ้ จัดการแม่ดิกแล้ววันนี้ เฮ็ดโอมาโดนแล้วนะ ถีบเลย ถีบเลยอ่ะ โอ้ไม่กลัวแม่ดิกนะง่ายหรอก โอ้แข็งแรงกับแม่ดิกนะ เอาแว่นแว่นเห็นอะไรลูก ยายมา ยายออกมาแล้วหนู <laughs> คนนะคนนะคนนะ แม่นไม่กล้าทำแม่มัน เพราะว่ามันโดนกัดปากมันไม่ทำ แต่โอ้ไม่กลัว <laughs> โอ้ไม่กลัวไม่ดีหรอก ไม่ดีกับตัวเล็กนิดเดียวเอ้าลุมโอ้อีกอะ สรุปแล้วโอ้ผิดนะลูก พี่ตังมาช่วยโอ้หน่อยเร็ว พี่ตัง พี่ตังตังมาช่วยโอ้หน่อยเร็ว เอาแว่นเห็นแม่มาไปแล้ว แว่นเห็นแม่มาไปแล้ว <laughs> มันเห็นผ้าดิมันจะโอ้ยมีสีสันกัดแล้วเนี่ย เนี่ยฮะ ฮะ หาอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่มีอะไร ไปแล้วเด้อ bye bye FC หน่อย bye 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 FC หน่อยเร็วๆมานี่ bye bye ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ